ห้า ข้อผิดพลาดที่ทำให้คุณออกกำลังกายแล้วน้ำหนักไม่ลง หนึ่ง กินมากเกินไปหลังออกกำลังกายคนคิดว่าพอออกกำลังกายเสร็จแล้วเราก็สามารถกินเยอะได้คนวิ่งไปหนึ่งชั่วโมง
หลาย บาง
burn ไปสามร้อยแคลหลังออกเสร็จกินเติมเข้าไป
หลัง
สี่ถึงห้าร้อย แคลหรือไขมันมันก็เลยไม่ยอมลดลงสอง
น้ำหนัก สอง
ทำแต่คาร์ดิโออย่างเดียว โอเค
โอ
การทำคาร์ดิโอก็จะช่วยเผาผลาญแคลอรี่ได้มากขึ้น แต่มันไม่สามารถเพิ่มมวลกล้ามเนื้อได้ค่ะ การที่เราจะเผาผลาญได้ดีขึ้นในระยะยาวเราต้องมีมวลกล้ามเนื้อค่ะ สาม ไม่คุมอาหารหรือเลือกอาหารที่เหมาะสมคล้ายกับข้อแรกก็คือออกกำลังกายแต่ยังเลือกกินอาหารที่มีแคลอรี่ไม่ค่อยมีประโยชน์ไม่ได้วางแผนการโภชนาการที่ดีให้การลดไขมันไม่เป็นไปตามเป้าหมาย
คล้ายๆสูง ทำ
สี่ ไม่เพิ่มความเข้มข้นของการออกกำลังกายใช้น้ำหนักเดิมๆออกกำลังกายแบบเดิมๆไม่เพิ่มแรงต้านความเร็วหรือความเข้มข้นทำให้ร่างกายชินและเผาผลาญน้อยลง
ใช้ ไม่
ห้า พักผ่อนไม่เพียงพอและเครียดสะสมการนอนหลับเราควรจะนอน
การ
เจ็ดถึงแปด ชั่วโมงต่อคืนพยายามอย่าเครียดเยอะหากิจกรรมที่ทำให้ผ่อนคลาย
และ
ไม่อย่างนั้นมันจะส่งผลต่อสมดุลฮอร์โมน และทำให้อัตราการเผาผลาญเราลดต่ำลงด้วยค่ะ ใครเป็นกี่ข้อกันบ้างคะ หรือใครไม่เป็นเลยมาคอมเมนต์บอกกันหน่อยค่ะ